ไม่ประสบความสำเร็จหากขาดแรงหนุนอย่างเช่นสจชนะงวนงามศรีค่ะ แล้วก็นายกอบตชะโอดรุ่งเรืองอบตบางพลีใหญ่ค่ะ ตอนนี้ท่านประธานที่เคารพพบกับอดีตรองประธานสภาพันเอกดร.อภิวันท์อภิริยชัยค่ะ
กราบนมัสการ ท่านเจ้าวาดวัดคือพี่น้องคนเสื้อแดงทุกท่านครับ ไปเปิดงานให้กับพี่น้องชมรมคนรู้ใจ ซึ่งเป็นลูกศิษย์อาจารย์ชูพงศ์มาจากบ้านด้วยเครื่องแบบชุดนี้แหละครับ เพื่อจะบอกให้คนที่ได้พบเห็นได้รู้ว่าแดงครับ พรรคเพื่อไทยและท่านนายกยิ่งลักษณ์ ชนะการเลือกตั้งอย่างท่วมท้น ปัจจัยหนึ่งซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญ เราได้รับการช่วยเหลือจากคนเสื้อแดงครับ แต่น่าเสียดาย คนเสื้อแดง เป็นข้อจำกัดของคณะรัฐมนตรี ผมเอง ไม่ได้เป็นประธานสภา ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา ไม่ได้เป็นรองนายกรัฐมนตรีถามว่าสบายใจหรือเปล่า คำตอบก็คือสบายใจอย่างยิ่งครับ เพราะทราบมาว่ามีผู้สูงอายุสองท่านครับ ท่านแรกเป็นผู้ชายอายุประมาณ90ผมสีขาวๆฮะ ท่านที่สองเป็นผู้หญิง ตัวย่อจอจอฮะ ไม่สบายใจเป็นอย่างยิ่งถ้าหากว่าผมจะเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรและคณะรัฐมนตรีครับ จึงได้ออกมาประกาศถอนตัวไม่รับตำแหน่งใดๆทั้งสิ้นเพื่อ หวังว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความสามัคคี หวังว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นครับ แล้วก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยฮะในฐานะเป็นคนเสื้อแดง เป็นข้อจำกัดของรัฐบาล จะเป็นรัฐมนตรีเนี่ยต้องไม่เป็นคนเสื้อแดง ถ้าหากว่าจะเลือกระหว่างการเป็นรัฐมนตรี และการเป็นคนเสื้อแดงผมและพวกเราทุกคนเลือกเป็นคนเสื้อแดงครับ ต้องขอชื่นชมพี่น้องคนเสื้อแดงทุกท่านครับ เราต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยอย่างแท้จริง เสียชีวิตไป93ท่าน ผมเคยพูดบนเวทีหลายครั้งนะครับว่า น้องๆในกองทัพต้องเป็นสุภาพบุรุษ ต้องรับผิดชอบ ว่าคนที่ทำให้ประชาชนคนเสื้อแดงเสียชีวิตคือกองทัพ ผมไม่ใช้คำว่าฆ่านะครับ คือกองทัพ ไม่ใช่คนเสื้อแดงฆ่ากันเองใช่ไหมครับ แต่ถ้าหากว่ากองทัพมีความผิด ก็จะเป็นความผิดที่ไม่มากในฐานะปฏิบัติตามคำสั่งของฝ่ายการเมือง เพราะฉะนั้นคนที่จะต้องรับผิดชอบต่อความตายของพี่น้องคนเสื้อแดงทั้ง93ศพคืออภิสิทธิ์และเทพเทือกครับ พี่น้องทั้งหลายครับ หลายปีที่ผ่านมา คนเสื้อแดงชุมนุม ในขณะที่พรรคพลังประชาชนพรรคไทยรักไทยเป็นฝ่ายค้าน ผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับตอนแรกคิดว่าเอ๊ะเมื่อเราเป็นรัฐบาล เมื่อพรรคเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลพี่น้องคนเสื้อแดงคงเงียบเหงาฮะ แต่ที่ไหนได้ บรรยากาศการชุมนุมของคนเสื้อแดงที่เป็นรัฐบาลไม่ยิ่งหย่อนกว่าเมื่อเป็นฝ่ายค้านครับ ผมเชื่อในหัวใจของน้องๆคนเสื้อแดง ที่ไปมีตำแหน่งเป็นเลขานุการรัฐมนตรีบ้าง เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีบ้าง ถึงแม้ว่าเขาจะมีตำแหน่ง ต่างๆ ผมมั่นใจนะครับน้องๆทุกคนพร้อมที่จะถอดเครื่องแบบออกมาใส่เสื้อแบบผมนี่เหมือนกันครับ วันนี้ เราได้มาแสดง ความรู้สึก ต่อน้องของเราคนหนึ่งคือคุณวสันต์ภู่ทอง ซึ่งได้ร่วมต่อสู้กับพวกเรามาตลอดครับ เป็นคนแรกที่ได้เสียชีวิตในเหตุการณ์วันที่ 10 เมษายน แต่ผมขอประกาศต่อหน้าพวกเราในที่นี้เลยครับ วสันต์ภู่ทองเสียชีวิตแต่ไม่ได้ตายไปจากหัวใจของคนเสื้อแดงครับ การเสียชีวิตของคุณวสันต์ภู่ทอง จุดประกาย ทำให้คนต่างชาติได้รับรู้ว่าประเทศไทยยังไม่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงครับ ท่านทั้งหลายครับ เมื่อเร็วๆนี้เององค์การรัฐสภาโลก ได้มีมตินะครับ ประณามกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยในเรื่องการยุบพรรคไทยรักไทยครับ พี่น้องอย่าเพิ่งดีใจนะครับ ถึงแม้ว่าพรรคเพื่อไทย จะชนะการเลือกตั้ง ท่านนายกยิ่งลักษณ์ได้เป็นนายกรัฐมนตรี การเมืองบ้านเรา ยังไม่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ยังมีมือที่มองไม่เห็นคอยแอบอยู่ข้างหลังอยู่ครับ คุณจตุพรได้พูดนะครับว่าเขาให้เวลาพรรคเพื่อไทย4 เดือนนะ4 เดือนครับ ขณะนี้กระบวนการต่างๆก็ยังพยายามล้ม รัฐบาลที่มาจากพี่น้องประชาชน เมื่อกี้ผมไปพูดกับชมรมคนรู้ใจนะครับพวกลูกศิษย์อาจารย์สุรชัยทั้งหลาย ผมบอกว่าขณะนี้กระแสโลกาภิวัตน์ไปไกล กระแสการปฏิวัติดอกมะลิหรือ Jasmine Revolution ไปไกลทั่วโลกแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าทหารคิดจะทำการรัฐประหารจะไม่มีแผ่นดินอยู่อย่างแน่นอนครับ จอมเพชรประดับเคยถามผมฮะ ในรายการทีวีถามผมว่าเพราะว่าผมเป็นแกนนำคนเสื้อแดงหรือเปล่าจึงไม่มีตำแหน่งในคณะรัฐมนตรี ผมปฏิเสธครับผมบอกว่าผมไม่ได้เป็นแกนนำคนเสื้อแดงผมเป็นแกนตามฮะ คนเสื้อแดงไม่ต้องมีแกนนำครับ เรานำกันเองและเมื่อใดก็ตามที่คนเสื้อแดงเขาทำดีทำถูกอภิวันตามไปด้วยครับ เพราะฉะนั้น ขอพูดต่อหน้าดวงวิญญาณของคุณวสันต์ภู่ทองครับ ว่าน้อง ได้สร้างคุณประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมืองของเราในการจุดประกายความสำเร็จของคนเสื้อแดงทั่วประเทศครับ ขอถือโอกาสนี้เป็นตัวแทนพี่น้องคนเสื้อแดงทุกท่าน ขอให้ดวงวิญญาณของคุณวสันต์ภู่ทอง ไปสู่สัมปรายภพและได้รับรู้ว่า คนเสื้อแดงรักและห่วงใยครอบครัวภู่ทองตลอดไปครับขอขอบพระคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งสำหรับพันเอกดร อภิวันท์วิริยะชัยค่ะ คนเสื้อแดงเป็นแกนตามนะคะอย่าไปบอกว่าเป็นแกนนำนะคะวันนี้ขอเสียงปรบมือขอบคุณนายกเทศบาลบางปูค่ะคุณธีรพลชุนเจริญค่ะ เห็นรถบัสอยู่แถวๆข้างๆนี่นะคะนึกถึงคุณธีรพลค่ะอาจารย์ชูศรีสัตยานนท์ค่ะ แล้วก็นายกเทศบาลบางพลีคุณพัฒนพงษ์จงรักดีค่ะ งานทั้งหมดจะไม่ประสบความสำเร็จถ้าไม่ได้แรงใจจากพี่น้องประชาชนคน